สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นทพ.ปริทรรศน์ อยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิง ชวันรัตน์ กิ่งทอง ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะ มาขอแจ้งข่าวค่ะสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 ที่ประสงค์ขอรับเงินสงเคราะห์บุตร 800 บาท ต่อบุตร 1 คนต่อเดือนค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีบริบูรณ์ค่ะ นอกจากจะยื่นเรื่องที่หน่วยสาขาประกันสังคมแล้วนะคะ ก็ยังสามารถยื่นได้ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนได้อีกด้วยค่ะ ผู้ประกันตนขอรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีบริบูรณ์ค่ะ ก็จะมีเงื่อนไขนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 ค่ะ บุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ค่ะ รับ 800 บาทต่อบุตร 1 คนต่อเดือน คราวละไม่เกิน 3 คนนะคะ ผู้ประกันตนสามารถเลือกใช้สิทธิ์ของคุณพ่อหรือคุณแม่ได้เพียง 1 สิทธิ์เท่านั้นค่ะ หากผู้ใช้สิทธิ์เป็นพ่อต้องจดทะเบียนสมรสนะคะ หรือจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะ ผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในเวลา 36 เดือนนะคะ ก่อนเดือนที่คลอดบุตรค่ะผู้ฟัง เอกสารยื่นคำขอรับเงิน ผู้ประกันตนหญิงค่ะ ยื่นสำเนาสูติบัตรบุตร และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ค่ะ ผู้ประกันตนชายค่ะ ยื่นสำเนาสูติบัตรบุตร สำเนาทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนหย่า หรือสำเนาทะเบียนรับรองบุตรนะคะ แล้วก็ยื่นสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ค่ะ คุณผู้ฟังคะได้รับทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39 ค่ะ ที่จะขอรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ค่ะทั้งเงื่อนไขแล้วก็เอกสารประกอบยื่นคำขอรับเงินค่ะ ก็ขอแจ้งข่าวดีๆนะคะ ไปยังผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ค่ะ ค่ะผู้ฟังคะสำหรับเวลาของรายการนทพ.ปริทรรศน์ในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราต้องร่ำลากันนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ